สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำนมเค้กค่ะ 1ใส่วาวา 2ใส่ฟาริน่า 3ใส่ลาเต้ 4ใส่บูโรค่ะ โอเคค่ะ เราทำตอนนี้ Ready set go. ตอนนี้ต้องใส่แป้งค่ะ มาทำอูโนโอเค โอเคมาทำอูโนโอเค Così basta.
Ancora? Tutti?
Che tutto finito?
Sì.
โอ้ยค่ะ แป๊บนึงค่ะ เราต้องเอาฟาริน่าออกจากนี้ก่อน ตอนนี้ค่ะ นี่ มาแล้ว นี่ เห็น มันเข้าข้างในแล้ว ตอนนี้ต้องใส่นมค่ะ มาม่าเมื่อกี้บอกหมดไหม
หมดค่ะ
โอเค ดู Margie ค่ะ เห็น ตอนนี้เราจะใส่บูโรกัน ดูมันหมดหนึ่งหมดแล้วค่ะบูโรตอนนี้เราจะ mix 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 mix.
แป๊บนึงเราไปทอดกัน edible เราโชว์ให้ดูเราใส่สตรอเบอรี่กันใส่เชอรี่กันโอเคมาเราต้อง เอาเม็ดออกค่าเชอรี่โอเค เราตัดก่อนทางนี้ แบบนี้แล้วเราเอาเม็ดออกกับมือ double แล้วใส่ในแพนเค้กดู double โอเค เราจะทำ แพนเค้กค่ะมาเพลดมันร้อนเมื่อกี้ต้องทำ careful โอเคตอนนี้เราใส่แพนเค้กค่ะดูเมื่อกี้ เห็นเราต้องทำแบบนี้ให้ไม่หล่นมาเราตอนทำเองเอียงมันหล่นเลยเราไม่ได้กินเราต้องทำอีก แบบนี้มัน boring ไหม boring เห็นไหม เห็นไหมต้อง essere piano piano เห็น เพราะว่าอันนี้มัน dangerous เห็น นี่ไหม นี่ได้ไหม นี่ทำไหม ทำไหม โอเค good job ดูจะกินไหมกิน double ได้เพราะว่าตัวนี้มาร้อนจับ ไม่ได้ค่ะดูมันร้อนค่ะ เดี๋ยวมากี้ไปกินค่ะขอบมาม่าค่ะ ตอนนี้เราจะทานยำตอนนี้เราจะกิน มาเราต้องกินดูติโมโอเค First ทายำอันนี้ก่อนไอ้เราวันนี้โอเค โอ้ยคูซ่าค่ะ โอเค โอเคค่ะ เห็นตอนนี้เราใส่อันสีไม่เอาสีดำแบบนี้มันเหมือนกันสีเราจะเอาสี โอ้ยอิจฉาอิจฉาคือมันหนักไป อันมันไม่อุชิชามันทำอาอิจฉาโอเค ทีหนึ่ง หู <laughs> มาเพื่อนนี่มันเป็นแมว แต่ตรงนี้แมว เห็นแมวมันใส่ ตัวนี้ เห็นโอเคอันนี้ให้จมูกตอนนี้เราทำจมูกด้วย ที่ห้า นี่ที่อะไร สีแดงเหมือนกัน ฮ่า เมาส์ ฮ่า อา ได้เห็นตอนนี้ ใส่ตรงนี้ เห็นน่ารักจังแมว ต่อไปเป็นช็อกโกแลตตอนนี้ช็อกโกแลตแล้ว มันไม่แข็งเท่าไหร่ช็อกโกแลต ลายลายอีก แป๊บนึงค่ะ ตอนนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ จะทำแล้ว ค่ะ เรื่องนี้มันอันนี้มันแบบ ที่มันไม่อยากเท่าไหร่อันนี้ ไม่ต้องทำสะอาดอันนี้สะอาดแล้ว แบบนึงค่ะไม่ต้องเทียนี่ มาดูนี่เห็น เห็น เมื่อกี้ต้องทำให้ไม่หล่น แบบนี้ให้ไม่หล่น ให้ไม่ลื่น เห็น แบบนี้แล้ว ต้อง เอาอันนี้อีก ใส่ตรงนี้ เห็น ช็อกโกแลตมัน ที่อีได้แต่เราจะทำไม่ได้แบบนี้ กินอะไรเท่าไหร่แบบนี้ แป๊บนึงค่ะไม่ต้องเอาผมออก แล้วใส่ เป็นรูปเบาๆค่ะ โอเค เราจะใส่เชอรี่ค่ะตอนนี้เราจะเอาสีดำค่ะ ปากเราจะเอาสีนี้ค่ะ สีแดงเปรี้ยวๆ ดับเบิลเราจะกิน next base ลิเบโรโอเค ทำตา ดีตา เนี่ยนะตา ที่มันนิดนึงพัง โอ๊ยจมูก แล้วอะไรจมูก จมูกทำแบบที่จมูก ติ๊กค่ะ ตอนนี้เราจะกิน ปีมาอันนี้ก่อนโอเค อร่อยมาก ไอ้ระบบอันนี้ อร่อยมากอันนี้ อันนี้สั่งงาน บ๊ายบาย See you next time tomorrow. Bye bye.